สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ 7 สิงหา 2563 นะคะ ซึ่งเช้าวันนี้นะคะมีการปรับครั้งที่ 1 นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 50 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองคำตามประกาศสมาคมค้าทองนะคะ ณ เวลา 9:31 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5% ขายออกอยู่ที่ 28,750 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,650 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5% นะคะ ขายออกอยู่ที่ 29,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,136 บาท 96 สตางค์ มาดูในส่วนของ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1938.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ มีปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทองคำโลกนะคะอยู่ที่ 1938.049 ปรับเพิ่มขึ้น 0.21% ค่ะ ในส่วนของค่าเงินบาทนะคะอยู่ที่ 31.343 ลดลง 0.15% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะของแต่ละประเภทนะคะ จะมีครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือว่า 50 ตังค์นะคะ และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะราคาที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับรุ่นและอยู่กับลายนะคะ